ซีรีส์วายเรื่องใหม่พร้อมส่งความฟินถึงใจจากสองนักแสดงสุดเท่ วิลลี่โฟกัส แค่ปล่อย teaser ซีรีส์ Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดาวดวง ออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาความจิ้นได้อย่างถล่มทลายสำหรับคู่ของหนุ่มหล่อล่ำซิกแพคแน่นอย่าง วิลลี่อาราวิล อดีต leader บอยแบนด์วง อี โว ไนน์ comeback อีกครั้งกับวงใหม่ชื่อ เอช เอ เอส เอช ที เอ เอ็กซ์ กับหนุ่ม โฟกัส ปุญญวี เรียกได้ว่าเคมีเคใจดีงามเวอร์ แม้ว่าทั้งสองจะดูต่างกันสุดขั้ว แต่กลับดึงดูดกันและกันอย่างไม่น่าเชื่อ ความออดอ้อน ง้อกันละมุนไม่ไหวทั้งคู่เริ่มจากสายงานด้านการออกแบบ ที่วิลลี่มักจะเลือกโฟกัสมาเป็นมือปืนคู่ใจในการทำงานเสมอๆ ที่แม้ทั้งคู่จะยอมรับว่าช่วงแรกการสื่อสารกันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง เหมือนสื่อสารด้วยภาษา abstract ผ่านงานสถาปัตย์เสมอๆ แต่ยังไงก็เป็นคนที่รู้ใจทำงานเข้ามือกันที่สุดอยู่ดี ด้วยความที่ต้องทำงานด้วยกันตัวติดกันตลอดทำให้เขาทั้งสองคนเคมีเข้ากันทุกอนูเลยทีเดียว โดยโฟกัส หนุ่มร่างเล็กน่ารักยิ้มตาหยีตีน้อยที่มีความ introvert ค่อนข้างสูงจนช่วงแรก วิลลี่ถึงกับ shot feel และต้องใช้ความพยายามในการเข้าใจอยู่มาก แต่ด้วยความเอาใจใส่ใน detail เล็กๆ น้อยๆของโฟกัส ที่ทำให้วิลลี่อดปลื้มใจไม่ไหว และบอกว่าหนุ่มตาตี่คือคนที่รู้ใจผมที่สุด ก่อนจะเปรียบน้องด้วยความเอ็นดูว่าเหมือนลูกแมว โอ้ยฟินไม่ไหวเชิญตามไปส่องความความน่ารัก ความจิ้นน่าหยิกของทั้งคู่ผ่านโซเชียลส่วนตัวได้ที่อีกวิลลี่แอดอาราวิลลี่ขีดล่างอีกโฟกัสแอดนิชปัส